สวัสดีครับ เจอช่องผมเหมือนเดิมครับ อันนี้สาวขายหน่อไม้ครับ นี่ครับ เจ๊โตหน่อไม้ต้มครับ นี่ครับ ชีวิตชาวบ้าน
ลุงว่าสาวอะ
นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราดูครับ หน่อไม้ต้มครับ ของเจ๊ลำโตครับ เจ๊ลำโตครับ
เอาไว้ยำลำดี เอ้า พอแล้ว
ถุงเท่าไหร่ครับ ถุงเท่าไหร่ครับเจ๊โตครับ
ถุงละ 20 จ้า
นี่ครับ แม่เจ๊าก็ได้ตังค์ ชีวิตบ้านนอกครับ ต้มหน่อไม้ขายก็ได้ตังค์แล้วครับ ขอขยัน หน่อหวานๆ จ้า นี่ครับ พับตังค์มาครับ วันนี้ต้มกี่ถุงครับ
วันนี้ได้ 10 ถุง
10 ถุงครับ นี่ครับ นี่ครับ ไหนๆ ผ่อตังค์แล้วครับ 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 นี่ครับ 10 ถุง 10 ถุงก็ 200 แล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เจ๊โตครับ หน่อไม้ต้ม นี่ครับ ยังบ่ปอครับ เขาคือแก๋งเลยครับ เนี่ย วันนั้นวันนี้แวะครับ แก๋งบ่าฟักขี้หมูครับ โอ้ นี่ครับ แล้วใครไปเอา แอบไปเอาไหน
เอาให้เนี่ยนะ
มาปลูกว่ะ เนี่ย เจ๊ลำพายก็อย่าไปต้มครับ นี่ครับ แม่เจ๊าบ้านๆ
หน่อไม้ต้ม
บ่ได้กินตังค์ป้าพายแล้วครับ <coughs> อันนี้หน่อไม้อะไร
มาบ่ได้ไปเตะเลย
นี่สัมมนาเรื่องกันนะนะครับ ปลาเหล่าไปไหนครับ ปลาเหล่าไปไหนครับ เอาไข่หน่อไม้ เอาหน่อไม้ต้มมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ มันได้เวลาครบสัก 2 นาทีครับ เดี๋ยวมีธุระอู้ตวยป้องไปนะครับ เดี๋ยวอู้ธุระก่อน โอ้ ไหนกุญแจรถ นี่ครับ ต้องถอดกุญแจรถไว้ครับ อันมันจะไปครับ แม่ค้า หน่อไม้ต้มมันอายครับ ไอ้เหี้ย เอาหน่อไม้ต้มมา บอก โอ้ กินแล้ว กินแต่กินมาแล้วหน่อไหวหน่อยอะ <coughs> ว่า อ๋อ เอานะครับ ใครอยากกินหน่อไม้ต้ม เจอเจ๊ตู่ได้นะครับ หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ไร่มีครับ